How to count the shoulder?
<laughs> คืออะไร
One, two, three, four, bro.
อ๋อ
Wait, let's check it out. Wait. แต่แสงมันไม่สวยแล้ววะ Bro, do you know how to count the shoulder?
ไม่รู้
Huh?
ไม่รู้ไม่รู้
Bro, how to count the shoulder, but let me show you some. Two, three, and this four.
ไม่รู้ไม่รู้
อะไรวะ
dim หน้าจอ
เอา เฮ้ย เอาอะไร ดูไลฟ์สดเหรอ
เออ dim หน้าจอ นี่ถามจริงรู้ป่ะ
ฮะ
รู้ป่ะ
ก็เมื่อกี้มึงบอกว่าจะไลฟ์สดแต่กูไม่คิดว่าจะไลฟ์สดจริง
ไม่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 เมื่อกี้ถ่ายรูปไงถ่ายรูป
ฮะ อ๋อ It's you know what? This is the first time that we like วะ
อืม นี่หน้าเนี่ย first time in forever มันดึงคนเข้ามาไลฟ์เหรอ
No, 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 no.
Why?
ฮะ
Why not?
เน็ตนายไม่ได้ดีขนาดนั้น
ไหนดูคอมเมนต์หน่อย ง่วง ไลฟ์จนกว่าเครื่องจะขึ้นแล้วมันก็จะตัดไปเองนะ
ใช่
ฮะ
ใช่ มันจะไม่ตัดไปเองเว้ย
ฮะ
พอเครื่องมันขึ้นใช่ปะพอเราออกไปอ่ะ มันจะบอกว่า pause
เอาเหรอพอสเหรอ
ใช่ แล้วก็มันก็จะอยู่ในไลฟ์สดต่อไปเรื่อยๆใช่
เอาเหรอก็จนกว่าเราจะถึงไทยเลย
แต่มันจะไปปิดเว้ย
เอาเหรอแล้วถึงไทยก็คือ continue เหรอ
ใช่
โอเคงั้นไม่ดี <laughs> อะไรเนี่ยอินเดียนาโจนนะ ใส่แว่น
โอ้
ใส่แว่นนะใส่แว่นพ่อแจ็คนะ Damn นี่แหละ airport look ต้องแบบนี้ Where are you going? Where are you going? เอ้ยเขาบอก Where are you going? ไปไหนไปไหน
Going to your heart.
เฮ้ย
Hey.
มุกเยอะ History มุก มุก of histories.
You know the difference between
<laughs>
history and you.
No.
Let me tell you, history is past, but you're my future.
<laughs>
Smooth like butter.
Smooth.
Like butter.
Smooth เกิน
Oh, marry me, marry.
เออ marry me.
Marry me. Marry me. <laughs> มันเหมือนอ่ะ marry me. Marry me.
<laughs> Marry me.
Marry. <laughs> ทำไมมันใช่ทำไมมันแบบบังคับนิ้วงางไม่ได้วะ
Oh, marry me. เออ ใส่แว่น
วาสนาผู้ใดเนาะเฮ้ยเราไลฟ์ด้วยกันได้ปะวะ
เออไหนลองดิ
สมมติว่าจะสมมติว่าขอเข้า
Hello 5K 5K viewers today. Hello 5K. เฮ้ยไหนไหนเอาจอมาดูดิทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่รู้วะ
เนี่ยดูดูให้ดูดิให้ดูให้ดูจอ What is this? ทำไมจอเล็กขนาดนั้น
เราต้องทำไงวะ
กดจอยมาดิ
ไหนวะ How though?
Press join, bro. Press join.
Send a gift. <laughs>
<laughs> ไม่มี gift ไม่มี coin.
Send a gift. โอ้
มันคืออะไรบ้าง เครื่องบินเหรอ
อะไรพิเศษ
ไอ้เนี่ยมีคนอยากมา
เอ้ยเข้ายังไงวะโอ้ยยากว่ะ
IG Live อะ
สวัสดีครับท่านผู้โดยสารการบินไทยสายการบินสมาชิกสตาร์ไลน์ร่วมกับสายการบิน
เนี่ย
อันนี้เหมือนไลฟ์อันนี้เลยอะ
และไทยสมาย
ในแอปพลิเคชันหนึ่ง
กับท่านผู้ชิด กับลูกเรือทุกคนมีความยินดีต้อนรับท่านผู้โดยสารสู่การเครื่อง
อ๋อเนี่ยมาละ
เอ้ยลอง accept ดิ
เทพ
เฮ้ย
โดยเราใช้เวลาบินไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นเวลา3 ท่าอากาศยาน5นาทีเป็นเวลา3ชั่วโมง5นาทีครับการบินไทยเป็นการบินตลอดทางการบินไทยเราการบินจะระงับการบริการดื่มแอลกอฮอล์แก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า
เนี่ยแคมรา
8 อนุญาตให้ในการดื่มแอลกอฮอล์มาโดยแม้อนุญาตให้ท่านโดยสารนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มา
ตื้อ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 ได้ไป
เองในระหว่างเที่ยวบินครับ เราทุกคนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความสะดวกสบายตลอดเที่ยวบินนี้เป็นท่าน
อ้าว เน็ตหมดแน่เลย
ครู่ตลอดเที่ยวบินนี้
เออ เน็ตหมดแน่เลย
และอีกสักครู่เราจะตรวจความเรียบร้อยภายในห้องโดยสาร
เพิ่งเติมเน็ตมาแต่หมดอีกแล้ว
เพื่อความปลอดภัยกรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำของลูกเรือ
ออกจากไลฟ์ก่อนแล้วกัน เน็ตไม่ดี
โทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วส่งสัญญาณกรุณาเปิด กราบเรียนครับขอบคุณครับ
วันนี้มีอะไรกินบ้าง วันนี้มีอะไรบ้าง
นัทชัยคุณนัท ชัยครับวันนี้ก็
Good afternoon, ladies and gentlemen.
มี อาหารเป็น
Welcome aboard Thai Airways International, a member of Star Alliance.
main course เป็นกุ้ง ลายเสือและปลากระ พงผัดซอสต้มยำแห้งนะครับเป็นอาหารไทยหรือว่าจะเป็น
Together with EVA Air,
ลูกชิ้นเนื้อลายซอส demi-glace
Lufthansa, and Thai Smile Airways.
นี่ Demi-glace
Welcome to
demi-glace
มีกลาส
on board
อาหารไทยมี
ใส่พร้อมลิง ซอสเพสโต้หน่อไม้ฝรั่งผัดเนยแล้วก็
Bound for Bangkok.
พริกหวาน
The flight time to Kuala
แยะ
อื
Lumpur at
ม
แกงไก่
3 hours and 4
มอ มอน กีมันฝรั่ง
The consumption of your own alcoholic
คืออะไรวะ
ไม่รู้อะ แครอทหน่อไม้ฝรั่ง
beverages is not permitted.
ไม่เนี่ย
We wish you a pleasant flight.
มอนอกกีมันฝรั่งแครอทหน่อไม้
And a few minutes, we will perform a
อะไรคือมอนอบ
ฝรั่งอบเนย
final safety check.
กี
Please follow the safety instructions given by our cabin crew
กูไม่รู้ อะไรคือมอนอกกีวะ
or mobile phone and transmitting portable electronic devices
งั้นข อ meatball แล้ว กันนะ meatball
must be set to the flight mode
อะไรนะครับ
or turn off at this time.
meatball ครับ
Thank you.
เอาไม่บอกสุกขอเป็น rare หรือ medium rare หรือว่าแบบ
อ่ะ meatball ต้องสุกดินั่นแหละแหละน่าจะตุย แหละน่าจะตุยอยู่ meatball
ครับโอเค
เนี่ย
แล้วหน่อไม้ฝรั่งนี่จะเป็นฝรั่งแบบไหนดีครับ
มีแบบไหนบ้าง
ฝรั่งประเทศไหนดีฝรั่งแบบประเทศไหนดี มีฝรั่งแบบอังกฤษอเมริกา
สีขาวเออไอ white asparagus แล้วกัน
ฮะ
white asparagus หน่อไม้ฝรั่งแบบอันเนี้ย white asparagus อะ ที่แบบเขากินกับสเต็กอะที่เป็นแบบอันใหญ่ๆอะ
อ๋อพอดีบนเครื่องไม่มีค่ะต้องไปปลูกก่อน
ใหญ่ๆเอ้ยโอ้โหเศร้า
<laughs> ไม่มีครับ
เอ้ย มีคนนอนข้างๆอะไรมีคนนอน
ผมเนี่ยนอนข้างๆเฮ้ยเป็นไงล่ะ
เฮ้ย ได้ครับได้ ครับผม ได้
Safety check at your stage.
เอาละเหยียดขาไม่ได้ละ
อะไรนะ
เหยียดขาไม่ได้นะฮะ โอ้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 ย โอ้ยโอ้โห เป็นไรไหมครับเป็นไรไหมใส่แมสด้วย
ครับผม
รถสำคัญไหนเลย
แพ้ เออ
ใส่เข็มขัดใส่เข็มขัด
เสร็จแล้ว ก็ดูดิ
ปิดดีกว่า
โคตรโคตร สาวสองหนึ่งโคตรโคตรเออเกิด
นี่ ปิดดีกว่าปิดดีกว่าเดี๋ยว เขามาบอกเอ้ยนะห้ามเล่นโทรศัพท์ปิด
เออใช่ใช่ใช่ใกล้ขึ้นเครื่อง
ใกล้ขึ้นเครื่องแล้วปิดก่อนนะ bye bye
เออ
ไอ้ยทำไมมันแรงจัง bye bye ไปละ